สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ปะฏิรูปะเทสะวาโสจะ ปุพเพจะ กะตะปุญญะตา อัตตะสัมมาปะณิธิจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินะโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตะมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคะโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานัญจะธัมมะจริยาจะ ญาตกานัญจะสังคะโห อะนะวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อาระตีวิระติปาปามัชฌะปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุฏฐีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันติจะโสวะจัสสตา สมะนานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมัสสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตะโปจะ พรัหมะจะริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปะติ อโสกังวิระชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมะปะราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคะละมุตตะมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิวิตตัง อิธะวา หุรังวา สักเคสุวา ยัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัชฌะกา สักยะมุนี สะมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิกิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณเย สุจิง สะมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สะมาธินาเตนะ สะโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัฬเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปัตติปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธามุธานิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภะวัสมิง เต ขีณาพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย ยาจายัง อิตะรา ปะชา อัตตะทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัญญะตะจาริโน เนวะเทโว นะ คันธัพโพ นะ มาโร สหะ พรหมุนา ชิตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตะถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะ ภะคะวะตา ชานัตตา ปัสสัตตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเธนะ เอถะตุมเหมา อะนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิฏกะสัมปะทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานักขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สะมะโน โน คะรุ ยะถาตุเมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา อะกุสะลา อิเม ธัมมา สาวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะระหิตา อิเม ธัมมา สะมัตตา สะมาทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะตุเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสะลา อิเม ธัมมา อะนะวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปัสสัฏฐา อิเม ธัมมา สะมัตตา สะมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะตุเมเห อุปะสัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายุง ชรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภยัง มะระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะยิราถะสุขาวะหานิ อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายัง ชรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภยัง มะระเน เปกขะมาโน โลกามิสัง ปัชชะเห สันติเปกโข โยทะกาเยนะสังยะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติ ปุญญังธัมโมหะเว รักขะติธัมมะจาริง ธัมโมสุจิณโณสุขะมาวะหันติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิณเณ นะทุคคะติงคัจฉติธัมมะจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุ ตักกิกา เอตทัญญายะ เมธาวี ตังคัณเหยะ อปัณณกัง พะหุงเว สะระณังยันติ ปัพพะตานิ วะนานิจะ อารา มะรุกขเจติยานิ มะนุสสา ภะยะตัชชิตา เนตังโข สะระณัง เขมัง เนตัง สะระณะมุตตะมัง เนตัง สะระณะมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ สะระณังคะโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังอริทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมะคามินัง เอตังโข สะระณัง เขมัง เอตัง สะระณะมุตตะมัง เอตัง สะระณะมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวากเมยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัม ปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุโพหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญัง มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตา จะ นิททุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ทัฏฐันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธา ภรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารานิกาทานาปเตอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจะพยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทัม ปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานาปุญญาณังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปทัญจะปปนตุ เตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่างเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน